สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องต๋องครับน้องต๋องฝันแม่นครับ FC ถูกเลขดูครับถูกเลขตลอดครับเป็นวัยรุ่นอยู่ครับ FC เนาะ งวดที่ผ่านมาครับได้06ว่าซั่นครับ FC มามื้อนี้ฝันเลข3โตวครับติดตามไปฝาก FC เป็นคลิปแรกงวดแรกแหกหมานครับงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2568นี่ครับ FC น้องต๋องของเฮาครับ น้องต๋องของเฮาครับฝันเห็นผีพ่อใหญ่ครับ ผีปู่ครับที่เสียชีวิตไปแล้วครับมาบอกเลขครับ FC พ่อใหญ่ผู้นี้ปู่ผู้นี้ครับ ถูกเลขดูครับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ถูกมาแล้วครับได้เงิน3-4แสนครับมาเมื่อคืนนี่ครับ มาได้2คืนแล้วครับ ผีปู่นี่มาบอกเลขครับมากระซิบข้างหูครับ FC มากระซิบข้างหูบอกเลข3ตัว2ตัวเนาะงวดนี้สิเป็นตัวใดครับเดี๋ยวสิพา มาสอบถามน้องตองตอนนี้ก็อยู่นี่แหละครับมารับชมกันครับสวัสดีครับน้องตองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องตองสวัสดีค่ะ
มาติดตามตัวเลขกับน้องตองเนาะครับอุ้ยครับคือเฮียนแท้ครับ เว้าสู่ฟังในเรื่องเล่าวเป็นแนวไหนครับ น้องตอง
ครับ ครับ ฝันเห็นพ่อใหญ่เพิ่นมาหามาบอกเลข
พ่อใหญ่เพิ่นมาบอกเลข
ตอน แม่นครับ
อืมครับ
ตอนเพิ่นยังมีชีวิต เพิ่นมักซื้อเลขนะครับ
อืมเพิ่นมักซื้อเลข
แม่นครับ
ครับผม โอ้เพิ่นเสียแล้วบ่ครับนี่
แม่นครับ
อืมครับ เพิ่นมักซื้อเลขเพิ่นถูกอยู่บ่ล่ะครับน้องตอง
อ๋อ เพิ่นถูก ลอตเตอรี่ได้ รางวัล ประมาณ300,000 400,000นี่นะครับ
ประมาณ300,000 400,000เนาะ
ครับ
อืมเพิ่นเคยถูกลอตเตอรี่มา
ครับ
ตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้ว
ครับ
อืมครับผมเพิ่นมามื้อใดล่ะครับนี่เพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันเห็นเพิ่นมื้อใดครับ
ก็ ล่าสุดก็ หว่าง2มื้อ
อืมหว่าง2มื้อนี่เนาะมื้อวานมื้อก่อนนี่
ครับ
ครับอืม ป๊าดโถถูก3-4แสนพู้นบ่ครับน้องตอง
ถูก3-4แสนจนเพิ่นได้สร้างบ้านใหม่นะครับ
อืมได้สร้างบ้านใหม่เลย
ครับ
ป๊าดโถอ้าว ครับตอนนี้เพิ่นเสียแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นมาแนวใดล่ะบาดนี้
ครับ ตอนที่เพิ่นถูกเพิ่นว่าเพิ่นนั่งสมาธิเอา
เพิ่นว่าเพิ่นนั่งสมาธิเอาตอนเพิ่นถูกนั่น
แม่นครับ
อืมโอ้เพิ่นนั่งสมาธิได้เนาะ
ครับ
ครับ อืม จั่งใดอีกครับบาดนี้ นี่เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสนี่ครับที่มาบอกน้องตองนี่ครับ
เลข ที่เพิ่นมานี่ฝันน่ะครับ
ฝัน
แม่นครับ
ฝันเห็นเพิ่น
แม่นครับ
ครับ อืมฝันเห็นเพิ่นครับ FC ฝันเห็นเพิ่นเนาะ เพิ่นมาบอกตัวไหนครับน้องตองเพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวครับ
เพิ่นบอก ถ้าแม่น อยาก คือจั่งอยากถูกอยากอันนี้ก็ ซื้อไว้ครับ
ซื้อไว้คันถ้าอยากถูกอุ้ยก็อยากถูกแล้วเนาะครับ
แม่น
FC อัน เพิ่นเอาเลขมาแต่จั่งใดล่ะครับน้องตองเว้าสู่ FC ฟังแหน่ เลขชุดนี้
นี่ชุดนี้เพิ่นก็ เพิ่นมาเข้าฝันก็ เพิ่นซิมใส่หูนะครับพ่อใหญ่
โอ้เพิ่นซิมใส่หู
แม่นครับ
อืม พ่อใหญ่เพิ่นซิมใส่หูครับ FC เอาเพิ่นซิมตัวใดครับน้องตอง
เพิ่นซิม 67
67
ครับ
ครับผม67เด้อครับ FC อืม อิหยังอีกบาดนี้ครับสามตัวมีบ่ครับ ซิมตัวใดอีก
สามตัว 435ครับ
435อืม สามตัว435ครับ สามตัว435เด้อครับ FC งวดนี้เนาะ เคยถูกนำเพิ่นบ่ครับน้องตอง
เคยถูกอยู่ครับ
อืมเคยถูกอยู่ ครับ FC เอ้าเคยถูกนำเพิ่นสองตัว67สามตัว435นี่ล่ะครับ FC ทีมงานบ่าวแอมเราทงหงยินข่าวว่าน้องตองผู้นี้ครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นเคยมีโชคมีลาภถูกเลขดูก็ต้องมาติดตามไปฝาก FC เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะคลิปแรกแหกหมานครับ FC น้องเพิ่นก็เว้ายังบ่ทันคล่องปานใดยังตื่นๆอยู่ล่ะครับก็บ่เป็นหยังครับเนาะน้องตองเนาะ
ครับ
บ่เคยแนวนี้เนาะจักเทื่อเนาะ บ่เคยออก YouTube เนาะครับ
<chuckles> ครับ
<laughs> นี่ล่ะ เพิ่นซิมกระซิบหูยินสามตัวสองตัวเลย เอาเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขของน้องตองไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะนี่
ครับ
น้องเพิ่นเคยถูกมาแล้ว ครับ แต่งวดบ่หันถูกอยู่บ่ล่ะครับ
งวดวันถูกอยู่ครับ
ก็มีโชคเนาะ
ครับ
ถูกสองตัวหรือสามตัว
สองตัวครับ
ตัวใดครับ
6006นะครับ
โอ้6006โอ้ครับอ้าวถูกสองตัวงวดนี้ขอให้มาสามตัวเนาะครับขอบคุณหลายๆครับน้องต๋องครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขของน้องต๋องครับ FC FC ครับตัวเลขของน้องต๋องครับ FC 6767ครับ FC ผีพ่อใหญ่มากระซิบข้างหูครับ3ตัวนี่ก็คือ435 435ครับขอให้มีโชคเนาะถูกลอตเตอรี่ครับน้องต๋องของเฮาครับเป็นคลิปแรกแหกหมานครับ FC งวดวันที่1กรกฎาคมพศ2568นี่ครับเมื่อนี้ครับ FC ยานถึงไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ